พูด 3 คำนี้นะครับกับตัวเองในทุกๆวันนะครับ ชีวิตคุณเนี่ยจะรุ่งเรืองร่ำรวยดึงดูดสิ่งดีๆขึ้นทันตานะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาให้ 3 คำพูดนะครับ เอาไปพูดกับตัวเองนะครับ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ใครนะครับที่เป็นคนที่อาจจะชอบพูดร้ายกับตัวเอง ชอบตำหนิตัวเองนะครับ ชอบว่าตัวเองนะครับ ให้มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เริ่มจากคำพูดแรกเลยนะครับ พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนโชคดีนะครับจำคำนี้ไว้เลยนะครับ ฉันเป็นคนโชคดีนะครับ ให้พูดคำนี้ไว้นะ บางทีเนี่ยผมเข้าใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยเจอสถานการณ์ในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนล้วนมีช่วงที่ดาวและมีช่วงที่อัพแล้วก็มีช่วงที่ normal ช่วงปกตินะครับ บางคนเนี่ยวันนี้อาจจะเจอเรื่องดีๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กไม่รู้นะ แต่ละคนมีชีวิตที่ต่างกันนะครับ คนที่เจอเรื่องดีๆก็อาจจะคิดในใจ เฮ้ยทำไมวันนี้ฉันโชคดีจังนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอเรื่องดีๆ ในขณะที่บางคน เฮ้ยทำไมวันนี้ฉันชีวิตแย่จัง แล้วพอเขาตำหนิตัวเองอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะเจอเรื่องที่แย่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่า ให้เราพูดกับตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนโชคดีนะครับ ไม่ว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นกับชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีนะครับ และให้เราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ แม้บางคนนะ คนที่เจอสิ่งที่ดีเนี่ยไม่น่าห่วง แต่คนที่เจอสิ่งที่ร้ายเนี่ยให้เราบอกกับตัวเองว่าฉันโชคดีแล้วที่ฉันไม่เจออะไรที่มันเลวร้ายไปกว่านี้นะครับ ให้บอกตัวเองแบบนี้เลยนะ ฉันโชคดีแล้วที่ไม่เจออะไรที่มันเลวร้ายไปกว่านี้นะครับ บอกตัวเองนะ ฉันโชคดีมากแล้วที่ไม่เจออะไรที่มันแย่ มันดาว มันวิกฤตไปกว่านี้นะครับ เพราะจริงๆในโลกใบนี้เนี่ย ถ้าเราศึกษาดูนะ คนที่โชคร้ายกว่าเรามีอีกเยอะนะครับ ผมเคยไปเห็นเนี่ย วันนี้อย่างสมมติวันนี้คุณทำงานอาจจะได้ไม่ตรงเป้าใช่ไหม แต่คุณก็ยังมีกินมีใช้ ยังมีที่พักที่อาศัยให้นอนนะครับ ยังมีครอบครัวที่อบอุ่น ในขณะที่บางพื้นที่ของโลกอ่ะ ขอโทษนะฮะ น้ำสะอาดแก้วเดียวอ่ะ ไม่มีให้กิน คุณคิดว่าเขากับคุณใครโชคดีกว่านะครับ บางทีเนี่ยถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณจะบอกว่า โอ้โห วันนี้ฉันโชคดีที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พยายามบอกตัวเองเสมอว่า ฉันเป็นคนโชคดี บอกตัวเอง อย่าไปเขิน อย่าไปอายนะครับ คือถ้าเราอยู่กับคนในบ้านเยอะๆเนี่ย เราอาจจะพูดในใจก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดแบบออกเสียงออกมานะครับ บางทีคนในบ้านเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องจิตวิญญาณ หรือกฎแรงดึงดูดก็ปล่อยเขาไปนะครับ บางทีมันยังไม่ถึงเวลานะ บางคนเนี่ยอะไรที่ยังไม่ถึงเวลาเราไม่สามารถที่จะสอนเขาได้ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเนี่ย เมื่อเจอสถานการณ์หลายๆอย่างในชีวิตแล้วเขา คิดตรึกตรองไตร่ตรองได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชื่อเองนะครับไม่ต้องไปบังคับเขานะครับไม่ต้องไปฝืนนะในวันที่คนเราเนี่ยแบบ มันยังไม่ถึงเวลาพูดอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อนะครับแต่เราเนี่ยบอกตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนโชคดี นะครับนี่คือประโยคแรกที่คุณต้องบอกกับตัวเองทุกวัน นะครับจะบอกเวลาไหนก็ได้นะครับเอาที่สะดวกนะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเริ่มตอนเช้าเลยก็ดีนะครับข้อที่2นะครับก็คือ ประโยคที่ว่าทุกสิ่งเข้าข้างฉันนะครับพูดคำนี้เลยทุกสิ่งเข้าข้างฉันนะครับในทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตประจำวันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างจิตวิญญาณนะครับกำลังเข้าข้างฉันอยู่นะครับทุกสิ่งเข้าข้างฉันเป็นพวกเดียวกับฉันนะครับแม้สถานการณ์ในชีวิตของเราเนี่ยในบางวันนะครับคนเราแน่นอนเนาะผมจะพูดความจริงก็คือ ทุกคนมีวันที่ดีมากๆเป็นของตัวเองมีวันที่ดีมีวันที่กลางๆมีวันที่แย่แล้วก็วันที่แย่มาก แต่เราจะบอกตัวเองเสมอครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างฉัน นะครับเพราะว่า เมื่อคุณพูดคำนี้ แน่นอนครับถ้าคุณพูดออกเสียงเนี่ยมันก็เป็นวจีกรรมอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นการพูดนะครับการมนุษย์ทุกคนเนี่ยคำพูดศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่จะศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับการรักษาศีลในข้อ4ของคุณด้วยนะครับหรือถ้าเราพูดกับในใจมันก็เป็นมโนกรรมนะครับทุกอย่างมีผลหมดนะครับส่งผลหมดมันมีคลื่นพลังงานสั่นสะเทือนนะครับไปถึงจักรวาลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่จะช้าหรือจะเร็วเท่านั้นเองนะครับแน่นอนวันที่เจอเรื่องดีมากๆเนี่ยเราก็จะพูดได้อยู่แล้วแหละพูดได้เต็มปากด้วยโอ๊ยทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เข้าข้างฉันจริงๆนะครับแต่วันไหนที่แบบเราเจอเรื่องร้ายมากๆเนี่ย มันก็ลำบากนิดนึงนะเราก็พยายามพูดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าข้างฉันอยู่นะครับบางทีการที่เราพลาดจากโอกาสโอกาสหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเราพลาดจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือพวกชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะบางคนพลาดจากเส้นทาง A แต่ไปสำเร็จที่เส้นทาง B ก็มี บางคนที่พลาดจากเส้นทาง B ไปสำเร็จที่เส้นทาง C ก็มีนะครับอย่าคิดว่าเราเกิดมาแล้วต้องประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆเหมือนกันนะครับอย่างบางคนอย่างเงี้ยทำธุรกิจ ทีวีไม่รุ่งนะครับมาทำธุรกิจออนไลน์แล้วรุ่งก็มีนะครับคือบางทีเนี่ยผมไปอ่านประวัติบางคนที่ประสบความสำเร็จนะบางคนไปทางนี้ไม่รุ่งมาอีกทางรุ่งบางคนไปทางนี้ไม่รุ่งมาอีกทางรุ่งนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราพูดว่าทุกสิ่งกำลังเข้าข้างฉันบางทีนะครับมีนะ บางคนเนี่ยถูก ไม่อยากใช้คำว่าถูกหลอกใช้คำว่า เหมือนจะสำเร็จอุ้ยเหมือนจะสำเร็จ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 นะครับแต่ความจริงเนี่ยพอสำเร็จก็ยิ่งลงทุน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 มีใครเจออย่างนี้ไหมฮะพอลงทุนไปแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ ไม่มีคนซื้อกลายเป็นว่าไอ้ของที่ลงทุนมาเนี่ยพังยิ่งกว่าตอนคนที่ไม่สำเร็จอีกคนที่ไม่สำเร็จอาจจะเจ็บตัวนิดนึงแต่คนที่สำเร็จประมาณนึงแล้วอ่ะไปลงทุนซื้อสต็อกมาเยอะๆเลยเนี่ยแล้ว ปรากฏว่าพอถึงเวลา อ้าวขายไม่ออกเจ็บตัวหนักกว่าคนที่สำเร็จอีกนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราพูดคำนี้นะครับก็คือทุกสิ่งเข้าข้างฉัน นะครับก็ลองไปฝึกพูดกับตัวเองนะใหม่ๆเราอาจจะรู้สึกฝืนๆเกร็งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกทุกวันเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้อีกนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับข้อที่3นะครับคำนี้สำคัญมากๆนะครับอยากให้ไปพูดกันนะครับคำนี้ก็คือ ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับแน่นอนครับ เวลาที่คนเราประสบความสำเร็จเนี่ยคนยุคนี้ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแต่เรื่องเงินทองนะครับเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยความสำเร็จนะครับมันคือเป้าหมายส่วนบุคคลเราอย่าไปเอากฎของโลกมาใช้นะครับกฎของโลกมหาเศรษฐีคืออะไรฮะคุณต้องมี 1,000 ล้านเหรียญถูกไหม billionaire คุณต้องมี 1,000 ล้านเหรียญนะครับอ้าวถ้าฉันไม่มีฉันไม่ใช่มหาเศรษฐีหรอนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีล้าน2ล้านเขาก็มีความสุขแล้วนะครับบางคนอาจจะมีเงินจำประมาณนึงเขาก็มีความสุขแล้วนะครับความสำเร็จมันมีหลายด้านครับมีทั้งด้านสุขภาพด้านจิตวิญญาณด้านครอบครัวด้านความสัมพันธ์ด้านสังคมนะครับด้านการพัฒนาตัวเองมันเยอะมากๆนะครับเราอย่าไปคิดว่าต้องมีเงิน 1,000 ล้านเท่านั้นถึงจะสำเร็จไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นกฎของโลกนะครับบางทีเนี่ย เราต้องมาอิงกฎของเราบ้างนะครับว่าเรามีความสุขเรา ได้ดั่งใจในเรื่องนั้นๆหรือยังนะครับถ้าได้แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับบางทีเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่คุณทำได้เช่นวันนี้คุณตื่นเช้า ฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันตื่นเช้าคนตื่นเช้าบางคนอย่างเงี้ยมีเป้าหมายคือตื่นเช้านะครับ ไม่ง่ายนะครับการทำสิ่งดีๆเนี่ยมันไม่ง่ายนะหรือแต่ไม่ได้บอกว่าคนตื่นสายไม่ดีนะเพราะว่าบางคนอาจจะมีงานที่ต้องทำตอนสายก็มีนะครับไม่ใช่แต่ว่าบางคนอย่างเงี้ยตั้งใจว่าจะตื่นเช้าและตื่นเช้าได้ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือบางคนเนี่ยตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือวันละ5หน้า5นาที10นาทีทำได้คุณก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับอย่าไปเอาความสำเร็จของตัวเองไปผูกมัดกับคนอื่นอย่าไปผูกมัดกับเรื่องสังคมหรือบางคนตั้งเป้าว่าวันเนี้ยฉันจะออกกำลังกายแล้วคุณออกกำลังกายได้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว นะครับคือเราพยายามมองเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เป็น เรื่องที่สำคัญนะครับ หรือบางคนอย่างเงี้ยคนยุคนี้อาจจะมองข้ามนะครับ แต่ผมเริ่มเห็นแล้วบางทีเราไปส่องตามกลุ่มอ่านข่าวอย่างเงี้ย บางคนอย่างเงี้ยกินข้าวเช้าตั้งเป้ากินข้าวเช้าให้ได้ เพราะว่าเท่าที่เราศึกษากันเนี่ยอาหารมื้อที่สำคัญที่สุดคือมื้อเช้านะครับ มื้อเย็นเนี่ยยังพอขาดได้ มื้อเที่ยงเนี่ยยังพอขาดได้ แต่มื้อเช้าเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆนะครับ มื้อเช้าเนี่ย ถ้าเราได้กินอาหารเช้าเนี่ยบางทีเราก็ต้องบอกว่าฉันประสบความสำเร็จแล้ว บางคนอดมื้อเช้าบ่อยๆเนี่ยเป็นโรคบางอย่างก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณพูดคำนี้กับตัวเองทุกวัน และนี่นะครับคือ 3 คำนะครับที่พูดแล้วดึงดูดสิ่งดีๆนะครับคำแรกก็คือฉันเป็นคนโชคดีนะครับคำที่2ครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างฉัน แล้วก็คำที่3ครับฉันประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ให้ไปพูดนะครับเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ตามกฎของแรงดึงดูดกฎของจิตวิญญาณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ